เตรียมแชมเปญแล้วนะจ๊ะพญายไปเอาแก้ว,วนอ้องชายพญายเป็นผู้เปิดแชมเปญอินเตอร์อะไรบอละอบนะีนมอสตเตอร์แวนตัน,นิดโอนอะไรอึืบนะหนูแวนตาลีตาอ๋อทบดแดนอูเตอปะยก้ทุโรลารายคอินเตอร์ใคอินเตอร์อึืบน,น,น,นะโซตอนนี้ที่วิวก,กับรังจะนับเข่าดาวคือกันนะคะ แต่ละคนก็รอวเวลาเทเวลซเวนเตอรอทีดดนู่นอแชมเปญแชมเปญนูโรลันโ็แฮมตะกลอสแาวเนีญ่เอาแก้วมาก็ร,รอเวลนาะอีกเก้านาทีอีกเก้านาทีสนอดบริยันทูเทสันขุดตอนเอ้บริยัน คุ้ต้นคุ้ต้นอ,อ๋อเซกมินาทมีอะไรคอมคอมคอมเซกมินาทหนูตัวสุ่มสูบใหญ่ทั้งในเฝ่ามาจะได้กินว่าแก้วหอนารศ์ศนี่น่ะ คอมาอมาค oh, <yeah. S 2> อมาอมาคอมมาคอมมาปีให mm hmm. ม่แล้วเอาผัวใหม่ดิบเหอัวค <laughs> ุ้มนองเปิดเ <laughs> ทมินูเมย <laughs> ียร <laughs> ฟีลามินู <laughs> สเปนเดล <laughs> จะเนื้อหัวยูดัลยูดัลสำหรับสำหรับเดวิดโอ้นู้ชุดตาอุตยูร์โอ้ซีดเล็งเองว่าจะวุ่นยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรอันเรื่องว่ายังที่ท็อปทีวียังไม่ได้ยังเว้นท็อปโลลันฮันเวียร์ยังไม่ได้ ได้อึบหน้าดันเทเวอึบเมียดแล้วข้านินแต่อืมส่อคนเลยคนส่อหนูไอเคยเปิดเสียงเคยกบเฮ็ดแล้วกบเคยเปิดโทรศัพท์เจ้ากบเคยเบิ่งอุ๊บอุ๊บหุ่นแรดมาเฮียยู เมียเมียเมียโน้โน้อันนีฮูบอสเตสโตัวเวลากาจะปีใหม่ก็จะมีเหมือนบ่เนบ่เชิงนักบวชบอกแต่เขาจะมาหายแบบเหมือนคำอวยพร sau so đây? sau so đây? sau so đây? Thác! Yên ta, Hú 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 đây hú! Để sức khỏe ra đi! Dọc nó xoay อันแรกอ่ะอูเอ็นฮุนราป๊าเอ็นฮุนราสหามวินอเอ็นฮุนราเอ็นวินนตทุกคนยืนรอยืนรอยนรอเลย โรลันส์เลอร์อลิฮุสโตโรลันซิตเขายืนกันเมื่อกีตาฮานี่ขี้คานได้ปะนั่งขาเพิ่นบ้าหักระเกียน์อูเตบุบบ้าบุบบ้าบุบบ้าเขาจุดฟุ่ย่างนอกเขาอยากเข้าไปเบิ่ง อาน้องนั่งกันเลยโอ้ยแยบล่ะสโตล่ะสิดซิดเอ็นมินูทินนูฮุนฮอสรอตะาคลอดโอ้ยตีเจตสิทธินติตตโลลันจิตต์อุ้ยข้างนอกเขาจุดผูกกันพี่น้องเงยพี่น้องนอกบ้านใคพกูนั่นโอ้ยนี่ยังเสียงผูกอ่ะ นู่งสีลบอรากชูเกดชูกีสน,นอตที่วีเขาก็ถือแชมเปตนะจ้า<ร>เห็นไหมคะออ,อต้าคู่สิบแปดพีลาเกลียท,ทั่วเอ็ดนอตคุณ อ้ตัวติดต้าอูเอีบนะด่นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยัลท์ปุนะพุณะเขาจุดแข้งกัดบุ่มปัมบุมปัมนี่พี่น้องเอ้ยอ้เด้อโอ้เด้อโอ้ยเด้อโอ้ยเด

ไฟกบมีอ้าแฮ้อ้โย่เย้เย้แาแล้โอ้ยแ่ละโอ้โหคือ้นเรอยชร์ก่อนอี่โอ้นะอาเมเกิปีนี้คนจุดหลายพี่น้องคกตก็ตกใจถ้าเคยก็มวนถ้าเคยกนาวเน้วเปิือน้าตางของเนี่ยโอ้ย ขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์สว่างสวยเหมือนเสียงผู้นักจ้าทุกคนนะจ๊ะแฟนคลับโอ้คัล์อะคัท์นหนาวหนาวแฮปปี้เนีอแฮปปี้เนีเอร์โอ้เดรดเดดเก อุ้ยจต่ว่หนาวติดข่ขึ้นหนาวจนสั่นเลยเฮ้ยขาให้ชิมสดใสโอ้จิตาจิตาเขาบอกอะไรเอ็นประชุนทอยฮะการดอกไฟทอยเบบหวานเสือกันหนาวพวกข่อยแล้วว่าไม่เสือกันหนาวกันได้ยืนสั่นกูตีออนกูนีออนแอนพุชกูนีออนแอนพุชมู้กูนีออน Utio! Aaaaaaah! Love you! I love you too! Uuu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 ! Uuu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 ! Ute, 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 tum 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 tum, ute, ute, เด่นเด่ ah ังฮออยู Miami ่อินเนอกอุบคมลอยคมลอยน้ำคมลอยดูมีหอใต้อีไทยแลนด์คมลอยซอมซอมมาบอลล่นนะอุบภาพอาชีสันในเรื so cool. ่องมือหอยสันและหอยแข็งพอเต้าอมมินม oh, ูมินมูบินเนยเสคอนสติกนู้เ้อกเตยนโอ้ฟิน เนคโคร่ย,ยมีเ,มเซียประเทศไทยมีฮอแดนจอมเซลเลยีนั่นอาแฟลผสมอีโกห้องมองห้องฝรั่งามาเชฟปะดันได้ห้อยุดอีนีน่งงรนยยนนสรุปแต,ต่ยุดลงคอมเนียอ๋ oh, <yeah. S 2> อโมร่ยพี่น้องเห็นไหมโคร่ยใช่ไหมโอ้ยมันละสลับซับเซียนกันอู้เห็นมอแวบๆอยู่ปุ่นนะโมร่ยค่ะเห็นมอแวบๆบอกเห็นมอ เอาค่นี่ก่อนนะจ้าคอให้พี่น้องมีความสุขสุขสดใสสว่างสวยเหมือนเสียงโคมนะจ้ารักนะจุ๊จุ๊